สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว Crybaby กันค่ะ คือคนบอกว่าอยากให้เรารีวิวกันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เราก็มาแล้วค่ะ Crybaby นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวค่ะ มีหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบๆกล่องก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวกันเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะมาเลือกตัวกันเลย อย่างแรกนะคะ เราก็อยากได้เป็นน้องผึ้ง แล้วก็น้องกระต่าย แล้วก็น้องอันนี้ค่ะ คืออันนี้เราไม่รู้ <laughs> ทุกคนแต่ว่าน้องน่ารักมากเลย เราชอบสองตัวนี้ที่สุดแล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แกะเลยค่ะ อันนี้คือมีการนะทุกคนเราจะไม่ดูกัน นี่ก็จะเป็นซองนะคะทุกคน เราจะมาแกะกันเลย อันนี้คือเราทำที่ฉีกแล้วนะคะ อันนี้ด้านหลัง นี่ด้านหลัง ตัวอะไรทุกคน ทุกคนดูนะ อันนี้เรามองไม่เห็นนะทุกคน เห็นแค่ด้านหลัง ทุกคนมันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อน เราจะมาดูการ์ดให้ทุกคนดูก่อนนะ หนึ่งสองเฮ้ย ทุกคน ตัวนี้ค่ะทุกคน ที่เราอยากได้ด้วยอ่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวมาดูเฮ้ย น่ารักอ่ะ ทุกคนน่ารักมาก อันนี้ก็คือตัวที่เราได้นะคะ เราได้เป็นตัวนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะน้องแพทก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพทด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปอะไรสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องแพรนะคะ จะทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืม ติดตามกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย